มานี่คือชุด95ที่วันนี้ผมได้มา ขอประวัติอีกที2495 search Google ได้เลย เอาว่าเท่าที่เห็นนะ เพราะสดปากน้ำปูเผือกกิ่งแก้วปูเหรียญหนองบัวเพราะช่วงบางแพรกเพราะลุงทากระบือพ่อฮะวัดดอนไก่ดีประหลัดตังกวยประดู่ฉิมพีพ่อตรงหน้าต่างนอกพ่อนอกลางท่าเรือพ่อสำเนียงพ่อแฉ่งบางพางปู่นาควัดระฆัง นี่พิธีหนึ่งมีอีกพิธีหนึ่ง พระสดปากน้ำพระราชมูเดียวระฆังพระภาวนาวิกรมวัดระฆังพระศรีสมโพธิวัดสุทัศน์พระอาจารย์แฉ่งบางพังพระครูวิทยาธรวัดสัมพันธวงศ์นี่นะฮะ พระครูสรพัฒน์ประกาศวัดโปรดเกตนะอาจารย์พีวัดสวนภู นะพระครูอาคมสุนทรวัดสุทัศน์ประหลัดเป่งวัดกัลยาณมิตรใบฎีกาบัญญัติวัดสุทัศน์อาจารย์หยัดวัดสุทัศน์พระอินทสมาจารย์วัดอินพระมงคลวิจิตรวัดอนงมาแทนสมเด็จพุทธจันทร์นวม นี่คือ พิธีปลุกเสกพอไหมครับ พอสดปากน้ำนะปูเผือกกิ่งแก้วปูเหรียญหนองบัวพ่อลุงท่ากระบือพ่อฮะดอนไก่ดีพ่อจงหน้าต่างนอก
อืม
ปู่นาคพ่อแฉ่งพอไหม
นั่นครับ
นะครับอ้าวผ่านไปอันนี้ทั้งเส้น เป็นสิริมงคลมากมาก108 เม็ดนะเนี่ยพร้อมสมเด็จองค์กลางเพราะประคำแบบนี้ปู่สุขก็ทำปู่บุญก็ทำเห็นไหม
อืม
พระอุตมะก็ทำการร้อยเป็นประคำยิ่งนะ ประคำ108 เม็ดเนี่ยแล้วสวดเนี่ย นะครับเป็นสิริมงคลอยู่แล้วพร้อมสมเด็จที่เขาแขวนมานาทีเดียว ไม่พูดเยอะเพราะเอาจริงๆอยากจะผ่านเร็วๆอยากจะเก็บไว้ส่องด้วยได้มายังไม่ได้ส่องเลย เนี่ยคุณมีเวลานาทีเดียว พระแบบนี้ไม่ต้องง้อครับใครเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะผ่านไปก็ไม่ใช่ว่าจะกลับมาในราคานี้ได้เอานะครับปะ นะอันนี้ผมพูดแบบผมไม่ได้อยากขายนะเอาว่าเปิดมาเห็นก็ไปใครเห็นคุณค่าเอาไป
พุทธคุณดีควรค่าแห่งการสะสม
โอ้โหปี95จริงดีกว่า15ทั้งลายนามพระเกจิทั้งมวลสาร
ดีไป
เขามีใบฝอยชัดเจน ไป search Google ตอนนี้มีประวัติหมดแล้ว
เปิดแรกมา
เปิดแรกมาราคาเวลาเดินเอานี่ไปครับ วันนี้ผมจัดแบบรวดเร็วเพราะว่าพระที่เอามาให้ ไม่มีใครเอาอยู่กับผม
อืม
ผมยิ่งชอบ เนี่ย เวลาคุณเจอพระแบบนี้คุณมีโอกาสนะครับในการที่จะไขว่คว้าไว้สะสมไว้แล้วแต่คุณเลย เดี๋ยวจะบอกมาแล้วไม่แบ่งเนี่ยแบ่งให้แล้วนะครับ
ชีวิต
โอ้พี่น็อตมาแล้วสวัสดีครับพี่น็อตพี่บุญเลิศสวัสดีครับพี่พรชัย นะครับเกียรติสุรนันท์นะครับเนี่ยพี่มานะพี่ทองดีพี่ทวีต้องจัดเอาง่ายๆนะครับ108เม็ดเนี่ยถ้าเม็ดละพันน่ะเป็นแสนแล้วนะ
ใช่108 แสนแปดพัน
เอาว่าเส้นเนี้ย จะหาเส้นที่สองก็ไม่ง่าย
ใช่
บ้านเนี้ยเขาต้องเป็นคนที่เข้านอกออกในวัดระฆังจึงมีทุกแทบทุกพิมพ์
ใช่
โอ้โหมีตังก็ไม่ใช่ว่าจะมีของให้ซื้อนะ
ใช่
มันหยดจริงๆเวลามีวัตถุมงคลแบบนี้ให้แฟนเพจเนี่ย และเห็นไหม หมดเวลามาเวลายังไงใครจะได้เป็นที่
โปรเปอร์ตี้ครับ
พี่โจไม่ทันเหรอ
ไม่ทัน
โหพี่โจไม่ทันรายการนี้เป็นพี่โปรเปอร์ตี้ครับพี่น็อตก็ไม่ทัน
พี่โตเปอร์ตี้ปิดไปในราคา
21,000 บาทครับต่อไป นี่คือพิมพ์ที่ผมบอกไงชั้นยิ่งเยอะยิ่งมีคุณวิเศษ เห็นไหมเป็นไปไม่ได้ที่95วัดระฆังจะไม่มีพิมพ์ชั้นเยอะๆที่เราเปรียบเสมือนพิมพ์ไพ่ตอง เห็นไหม คิดไว้ในใจแล้วว่าต้องมีพิมพ์ไพ่ตองอ่ะพิมพ์ที่ชั้นเยอะๆอ่ะ9 ชั้น นะนี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์เลยครับ ว่าวัดระฆัง95มีพิมพ์คุณมีคุณวิเศษ เยอะมากนี่ ถ้าเขาไม่ใช่คนเข้านอกออกในจะมีพิมพ์ครบแบบนี้ไหมสมเด็จม้วนแล้วเลือกเลี่ยมสมเด็จม้วนแขวนด้วยเอา
อืม
บ้านเขามีพระเยอะขนาดนี้เขาเลือกอะไรเลี่ยมเฮ้ย เลือกสังกระจายเลือกสมเด็จม้วน
ใช่
เพื่อนๆเขารับมาจากวัดเนี่ย เขามั่นใจว่าแท้แน่เขาเลือกเลี่ยมอะไรแขวน สมเด็จม้วนกับสังกระจาย พิมพ์พระสังกระจายวัดระฆังปี95ส่องสมเด็จกันดีกว่า เนื้อสูตรสมเด็จนี้ชัดเจนไม่ต้องพูดอะไรกันเลยเนี่ย โหนี่องค์ใหญ่ด้วยนะ เอามานะครับอยากได้กันไหมฮะ เอาพิมพ์มาสังกระจายเลยมีองค์เดียวนาทีเดียว ไม่อะไรกันเยอะองค์เดียวนาทีเดียวชุดนี้เดี๋ยวต้องให้เจ้าโอมมาย้ำเลยนะให้เจ้าโอมถ่ายรูปทุกองค์ นี่พิมพ์มะสังกระจายครับ พี่เดชดวงบอกกำลังสนุกเลย คือเห็นแล้วหยุดที่จะให้ความสำคัญไม่ได้ฮะ นะครับ ไพ่ตอง นี่แต่ ผมดูว่าเขาแขวนอะไรไงอ๋อสมัยก่อนเขาแขวนหลังตาแผ่นดินกัน นี่อันนี้เป็นพิมพ์ยอดปางและมีสมเด็จอยู่ข้างบน
ตายเลยเห็นเลย
สังกระจายเพิ่งเคยเห็น
ใช่ จ้ะ
สังกระจายเพิ่งเคยเห็นเอาราคาแรกมาเวลาเดินเอานี่โทษนะครับเวลาเดินแล้ว
ไปต่อ
พระสังกระจายวัดระฆัง
ไปต่อ
เงินไพ่ตอง สุดไหมล่ะอ่ะ
สุด
อันหลังเรียกผมเก็บไว้ก่อน คัดหลังตาแผ่นดินให้พี่หน่อย
ได้ครับ
เพราะยังไงแฟนเพจก็ต้องการหลังตาแผ่นดินอยู่แล้ว พิมพ์สังกระจาย พิมพ์หายาก เนี่ยครับใครที่ได้แขวนพระสมเด็จ นะ2495วัดระฆังยังไม่แพงจับต้องได้เอาไปแขวนเลย ยิ่งกว่าความมั่นใจ มันคือความเชื่อมั่นที่มั่นใจได้ว่าถ้าใครได้แขวนพระสมเด็จปี95แล้วชีวิตคุณจะไม่ตกอับจะไม่อับจนนะชีวิตจะดีขึ้น เพราะคนที่เอาไปแขวนตอนนี้ชีวิตดีขึ้นหมด
ใช่
พิมพ์มาบอกใน YouTube พิมพ์มาบอกในไลฟ์ชีวิตดีขึ้นหมดโดยเฉพาะคนห้วยกระบอกบ้านเจ้าแบงค์แขวนแล้วถูกหวยจากชีวิตแย่ๆ
ใช่ ที่ลุงแฟน10 องค์
โอ้โหนะหมดเวลาครับพิมพ์มาสังขจาย
เลี่ยน
เห็นไหมเขาต้องมีเนื้อตะกั่ว เพื่อกดพิมพ์พระหมดเวลาครับ เราพลาดไม่ได้แขวนพระดีกันไปหลายองค์แล้ววันนี้มาแขวนพระดีกัน นี่เราพลาดไม่ได้แขวนพระดีมาหลายองค์แล้ววันนี้มาแขวนพระดีกัน โอ้ใครจะได้เป็นเจ้าของไปดูกันนะ เราพลาดไม่ได้แขวนพระดีมาหลายองค์แล้ววันนี้มาดูกันใครได้ไปรายการนี้เป็นพี่
พี่แอนได้ครับ9,500
แอน
บาท
9,500 บาทนะครับพี่แอน 9,500 บาทเอานะครับ สมเด็จม้วนพิมพ์ใหญ่เอา 5,500 อันนี้เอา 5,500 เลย นี่แล้วบ้านเขามีเหรียญปูนาควัดระฆัง เขาต้องเป็นคนเขานอกออกในไหม
เขานอก
ไม่ได้มีแค่สมเด็จอย่างเดียวมีเหรียญแล้วมีเหรียญรูปเหมือนปู่นาคด้วยอ่ะ
ใช่ ปิด 5,500
พี่ศักดิ์ลง 5,500 บาทพิมพ์ใหญ่เนี่ยแล้วเห็นไหมถ้าเป็นคนที่เข้านอกออกในต้องมีวัตถุมงคลหลายอย่าง
ใช่
อะไรที่เขาแขวนพิมพ์ไกเซอร์ เฮ้ย นี่ผมจะบอกอะไรอย่างนะ มีพิมพ์ที่มีจานด้วย
อืม
จานณทรงแผ่นดินด้วยจานยันเดียวกับที่พ่อน้อยธรรมศาลาใช้อ่ะณทรงแผ่นดิน
ครับ
จานยันณทรงแผ่นดินด้วยครับ
5,500
นี่ พิมพ์ประธานพร ฝัง อันนี้น่าจะเป็นพลอยและเป็นเนื้อผ้าเก่า มีแบบหลังยันอุด้วยนี่เห็นไหมเห็นป่ะว่าเนี่ยวันนี้ลง YouTube ให้ด้วยนะว่าพระปี95วัดระฆังมีอะไรบ้างอันนี้ฝังตะกรุดด้วย ฝัง เนี่ยฮะผงฝังพลอยฝังตะกรุด อยากได้พิมพ์อะไรต่อ
เอาอีกองค์ครับ จานยัน จักบาทครับ
จานยัน ขอเก็บไว้ก่อนได้ไหม นี่แบงค์
อืม
รู้ป่ะว่าเนี่ยข้างหลังเขียนอะไร
อ่า
วสต วัดสตือ
อ๋อ
เห็นไหมปี95มีทำกดไปให้วัดสตือด้วย
อืม อ๋อ
วัดสตือที่ทำรูปเหมือนสมเด็จโตเห็นป่ะ
ครับ
สอดคล้องกันไหมสอดคล้อง
อืม
โคเจ้าของพระต้องเป็นคนเข้านอกออกในวัดระฆัง
อืมใช่
อันนี้คงจะได้เหลือไว้แค่เพียงรูปถ่ายพิมพ์ไพ่ตองนาทีเดียว ไป
อืม อืมกด ขอเยอะ
เนี่ย นี่ ใช่ไหมวสตวัดสตือ
อืม
วัดที่มีรูปเหมือนสมเด็จโตรูปหล่อสมเด็จโตออกด้วยเห็นป่ะปูนาคทำให้หมดสอดคล้องไหม
สอดของมี
นาทีเดียวพิมพ์ไพ่ตอง ขอมาจัดให้
วิชาพันเซียนโต
ผมจะเล่นอีก5รายการในนี้
อืม
ที่เหลือขอไปนอนส่องก่อนพิมพ์ขุนแผนได้ปะ ที่เหลือขอไปนอนส่องก่อนนะจ๊ะ
เก็บเงินเก็บ
ผมขอไปนอนส่องก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแบ่งให้นะครับคืนนี้ขอไปนอนส่องก่อน เอาราคาแรกมาเวลาเดินพิมพ์ไพ่ตองครับ นี่ฮะ ชั้นยิ่งเยอะยิ่งทำให้ชีวิตสูงส่งกว่าคนอื่น
ใช่
สมเด็จพิมพ์ไพ่ตองปู่บุญ
อืม
นะเพราะพิงจึงแพงไง
ใช่
ยิ่งชั้นเยอะส่งให้ชีวิตเราสูงส่งกว่าคนอื่น เห็นป่ะและนี่คือตะกั่วที่ใช้กดพิมพ์พระ
อืม
เนี่ยกดพิมพ์สร้างแม่พิมพ์พระเนี่ย เขาต้องเป็นคนที่เข้าออกนอกออกในวัดระฆัง
ใช่
นะครับจึงมีพระครบหลากหลายพิมพ์แบบนี้ได้ครับ แน่นอนที่สุด หมดเวลาครับ
สิ่งนี้ที่ไม่เคยเห็น
นี่แหละครับโอ้โหใครผมอยากให้คุณบูชาพระพิมพ์ไพ่ตอง
ใช่
ทำให้ชีวิตคุณสูงส่ง ชั้นยิ่งเยอะยิ่งวิเศษ ใครได้เป็นเจ้าของไปดูกันนะ โอ้โหพิมพ์ไพ่ตององค์นี้ พิมพ์แบบนี้แหละครับ พิมพ์แบบนี้ที่นักสะสมมักจะไม่มีฮะ ถ้าไม่ใส่ข้ามไม่ได้แน่นอนนะ โอ้โหรายการนี้เป็นใครครับ เป็นพี่ไก่หรือเปล่า
เป็นพี่ไก่นะ
พี่มานะทันนะแต่ตัวเลขน้อยกว่าพี่ไก่ถ้าไม่ใส่กระโดดข้ามไม่ได้แน่นอนครับ
พี่ไก่ได้
พี่แอนไม่ทันนะ อ้าว
8,900 บาท
ใช่แล้วมาดู นี่พิมพ์พระประจำวัน อันนี้เคสที่เป็นสิริมงคลคุ้มครอง7 วันแล้วดูตัดตลับแบบนี้ต้องสั่งตัดนะครับไม่สั่งตัดไม่ได้นะครับ เนี่ยใครที่มีครบชุดนี้นะผมคงจะเหลือแต่รูปถ่ายใครที่ได้สมเด็จพิมพ์แปลกๆแบบนี้ครบชุดสุดยอดแน่นอนนาทีเดียวผมพิมพ์คำว่าเริ่มไปแล้ว ผมพิมพ์คำว่าเริ่มไปแล้ว ผมเข้าห้องน้ำด้วย นะครับใครราคาแรกมาเวลาเดิน นี่พี่อาลีบอกนะเอายังไม่มีใครพิมพ์ราคาแรกมาเลย มาผมจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเนี่ยผมมานะฮะญาติเขาต้องมีญาติเป็นเจ้าคณะวัดระฆังแน่ๆเลยเป็นไปได้ครับเพราะว่าเขามีพระพิมพ์พิเศษหมดเลยครับ 5,000 บาทพี่เดชอุดมเอาราคาแรกมาเวลาเดินครับผมนี่ฮะ ผมเข้าน้ำแป๊บหนึ่งกำลังสนุกเดี๋ยวได้ออกมาทันครับ โอ้โหแอดมินคุยกับแฟนเพจขาล่างหน่อย
ครับ อยู่ที่พี่ เนติพล อยู่ที่พี่พินโย8,000แล้วนะครับพี่ ว่าไง มีเรียนอะไร หมดเวลาแล้วนะครับพี่ใส่ได้รีบใส่ โอ้สวยด้วย
ใส่ได้รีบใส่ มา ผมมาแล้วนะครับ
อยู่ที่พี่พินโย 8,000
อยู่ที่พี่พินโยนี่พิมพ์พระประจำวัน โอ้ใครจะได้เป็นเจ้าของไปดูกันส่วนที่เหลือผมจะแบ่งสมเด็จหลังตาแผ่นดินให้ไปใช้กัน
อันนี้พิมพ์ประจำวันนี้
พิมพ์พระประจำวัน นี่ไง เนี่ยพิมพ์พระประจำวันเวลาเราไปสะเดาะเคราะห์เราต้องไปหยอดเหรียญในบาตร
ใช่
เพื่อเพิ่มกำลังวันไหม
เพิ่มนี่
เนี่ยแหละครับ
พินโยได้นะครับ
นี่ นะครับใครได้ไปฮะ
พี่พินโยได้นะครับ
พี่พินโยได้ไปเอาเรียบร้อย
8,000 บาท